สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาเข้าสู่ช่องของยูมิอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Deck แบบมินินะคะ มีไพ่ไม้เลือก2กองนะยูมิจะมาในหัวข้อที่มีชื่อว่า ช่วงนี้มีใครแอบสนใจแอบชอบคุณอยู่บ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกกองไพ่กันนะยูมิต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ บอกว่า ชอบฟังคลิปของคุณยูมิมากเลยค่ะ รอติดตามนะคะ โอเคอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นคอมเมนต์ที่อ่านแล้วใจฟูมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณด้วยนะที่เข้ามาฟังคลิปนะคะ แล้วก็รับพลังงานดีๆ จากพี่ไพ่ด้วยนะคะ โอเค ใครที่เข้ามาใหม่นะมีฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ โอเค กดติดตามให้แล้วเรามาเลือกกองไพ่กันดีกว่านะ อันนี้เป็น Pick a card แบบมินินะคะ มีไพ่ให้2กองนะ ไพ่กองแรกค่ะ แล้วก็ไพ่กองที่2นะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะ จากนั้นเราไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าช่วงนี้มีใครแอบสนใจคุณอยู่บ้างไหมแอบสนใจนะ แอบสนใจนะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ เช็คพลังงานกันก่อนนะว่ากองนี้ใช่กองของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็น energy ของคุณช่วงนี้ให้คุณฟังต่อนะ แต่ถ้าไม่ตรงคุณลองไปเลือกกองอื่นดูนะ จริงๆเป็นมินินะคะ มีให้2กองนะ ถ้ากองนี้ไม่ตรง ลองไปเลือกอีกกองหนึ่งดูนะคะ โอเค ไหนดู energy คุณซิโอ้ Ace of Pentacles นะคะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ชาวกองหนึ่งค่ะ energy ชาวกองหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะพี่ไพ่ ไพ่ Death นะคะ ต่อมา อ้าว Seven of Cups นะคะ แล้วก็ อีกใบหนึ่งค่ะ Five of Wands โอเคค่ะสำหรับ energy นะ ของชาวกองที่1นะคะ คุณที่เข้ามาเลือกกองนี้คุณอาจจะอยู่ในราศีพิจิกเนาะเป็นไพ่ประจำตัวราศีพิจิกขึ้นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็เป็นได้นะ เกิดอยู่ในราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะเข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะคะ ช่วงนี้มีมองว่าตัวคุณอาจจะเพิ่งจบจากสถานการณ์บางอย่าง หรือว่าจบจากความสัมพันธ์บางอย่างนะคะจบจากสถานการณ์บางอย่าง เช่นถ้ามองในเรื่องของการงานคุณอาจจะ มีการจบจากที่ทำงานเดิม แล้วก็ไปเริ่มต้นนะ ไปเริ่มต้นที่ทำงานใหม่นะคะ ไปเริ่มต้นที่ทำงานใหม่เนาะในบางท่านก็พูดง่ายๆก็คืออาจจะลาออกจากงานนะคะ แล้วก็ไปได้งานใหม่นะคะ ไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ เป็นไปได้หรือว่าตอนนี้คุณก็มี ในบางท่านเนี่ยคุณมีโปรเจกต์โครงการ หลายอย่างอยู่ในหัวเลยที่แบบจินตนาการขึ้นมาว่าอยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดนะคะเป็นไปได้เนาะในบางท่านที่แบบ เพิ่ง plan หลังจากที่ลาออกจากงานนะคะแล้วก็ในบางท่านนี่เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์นะคะจบจากความสัมพันธ์เดิมๆเนาะถ้ามองในแง่ของความรักนะคะแล้วก็ในบางท่านเนี่ยคุณอาจจะ จบจากที่ทำงานเดิมไปเริ่มต้นที่ทำงานใหม่ช่วงนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ในที่ทำงานใหม่มันเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความขัดแย้งเล็กน้อยนะกับคนในที่ทำงานเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนใหม่อยู่นะคะอาจจะยังแบบว่ายังไม่สนิทกับคนในทีมนะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะก็เลยอาจจะมีความ ขัดแย้งกันไม่ถูกใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นพลังงานที่รุนแรงมากนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นไพ่1เหรียญเนาะ1เหรียญก็อย่างที่บอกค่ะบางท่านเนี่ยเพิ่งจบจากที่ทำงานเดิมแล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะงานนี้คุณอาจจะได้รับ offer มานะคะแล้วคุณก็เลยตัดสินใจที่แบบว่า โอเคฉันออกจากที่นี่เพื่อที่จะรับโอกาสนี้นะคะโอบรับโอกาสนี้เหมือนในหน้าไพ่เลยนะคะเป็นไพ่มือเนาะถือเหรียญไว้นะคะมีคนแบบไปทำงานที่นี่ไหมตำแหน่งนี้ไหมเงินเดือนเท่านี้นะคะก็คือคุณได้โอบรับโอกาสนี้ไว้นะแล้วก็ลาออกจากที่ทำงานเดิมนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่คุณกำลัง เริ่มต้นงานใหม่นะคะหรือว่าบางท่านนี่อาจจะยังนะคะอาจจะกำลังจะจบนะกำลังจะจบเป็นได้ว่า ไม่รู้แหละช่วงที่คุณมาดูคลิปนี้เป็นช่วงไหนมันจะเป็นว่าคุณอาจจะยื่นใบลาออกแล้วนะคะก็คือกำลังรอที่จะจบจากที่นี่เนาะแล้วก็ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะเป็นไปได้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใน หัวข้อของคลิปนี้นะแล้วช่วงนี้มีใครแอบสนใจชาวกองหนึ่งของยูมิบ้างไหมคะพี่ไพ่ ช่วงนี้ มีใครแอบสนใจชาวกองหนึ่ง บ้างไหมคะ ใบแรกนะ Queen of Wands นะคะ ต่อมา โอ้ Ten of Cups นะคะ มีอะไรอีกโอ้ Two of Pentacles นะ ต่อมาค่ะ Three of Pentacles โอเคค่ะ ถามว่า มีคนสนใจชาวกองที่ หนึ่งบ้างไหมนะคะพลังงานหน้าไพ่เป็นพลังงานแบบว่า ดูพลังงานเน้นไปที่ในด้านของการงานมากกว่านะ การงานมากกว่านะ อย่างที่บอกนะไม่มองว่า ชาวกองหนึ่งเนี่ยพลังงานของคนที่แบบจบจากที่เดิมแล้วก็กำลังจะไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าเพิ่งกำลังเริ่มต้นใหม่เนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ ถามว่า มีคนสนใจคุณอยู่ช่วงนี้มีคนสนใจคุณอยู่บ้างไหมตอนนี้อาจจะยังไม่เด่นนะคะยังไม่เด่นเพราะดูตัวคุณเนี่ยดูสนใจแล้วก็โฟกัสในเรื่องด้านของการงานมากกว่านะคะเห็นเป็นไพ่2เหรียญขึ้นเนี่ยคุณอาจจะ handle งาน2งาน มากกว่า2งานนะคะเป็นไปได้เนาะแล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบ โคกับคนนะคะหลายๆหลายๆทีมหลายๆฝ่ายเนาะเห็นเป็นไพ่3เหรียญขึ้นนะคะดูตัวนี้เนี่ยคุณโฟกัสไปที่เรื่องของ การงานมากกว่านะคะสำหรับชาว กองที่1ค่ะถามว่ามีใครสนใจคุณอยู่บ้างไหม ตอนนี้อาจจะยังนะคะพลังงานตรงนี้อาจจะยังไม่เด่นนะสำหรับชาวกองที่1นะคะอันนี้ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าเราก็ เรื่องงานไว้ก่อนนะเรื่องงานไว้ก่อนนะงานเงินดีนะคะแล้วก็ความรักดีๆก็จะตามมานั่นเองนะคะแต่ว่าดูเป็นไปได้ว่า ตัวคุณถ้าใครที่เป็นคนโสดอยู่น่าจะโสดได้ไม่นานนะคะเพราะว่า ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเห็นเป็นพลังงานของ Queen of Wands ขึ้นเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะช่างพูดช่างเจรจานะคะแบบใครไปไหนไปพูดไปคุยอะไรกับใครเนี่ยก็คือคนจะให้ความร่วมมือคุณดีนะคะถ้าจะมีคนเข้ามาชอบมาสนใจคุณเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากการที่คุณไปทำงานร่วมกับเขานะคะมีคนมาสนใจคุณก็อาจจะบอกว่าคนนี้พูดจาดีพูดจาเก่งทำงานเก่งเจรจาเก่งนะคะเป็นไปได้ว่าถ้าจะมีคนเข้ามา ชอบคุณนะเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่คุณต้องไปติดต่องานด้วยนะคะเป็นไปได้ประมาณนี้นะสำหรับ energy ของชาวกองหนึ่งนะคะมิก็ขออวยพรให้คุณนะได้เจอ คนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะโอเคประมาณนี้นะคะถ้าฟังแล้ว energy ตรงนะยูมิฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ยูมิไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าสำหรับชาวกอง2นะช่วงนี้มีใครแอบสนใจคุณบ้างไหมนะคะเป็นคลิป Pick a Deck นะเลือกกองไพ่แบบมินินะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะก่อนที่เราจะไปดูว่ามีคนชอบคุณไหมเดี๋ยวมาเช็ค energy กันสักนิดนึงนะคะว่า กองนี้เนี่ยใช่กองของคุณหรือเปล่านะคะชาวกองที่2ค่ะ สำหรับไพ่สำหรับนี้นะมีได้มาจากที่ไต้หวันนะคะเดือนมกรายังไม่ไปเที่ยวไต้หวันมานะคะแล้วก็ได้พี่ไพ่สำหรับนี้กลับมาด้วยนะคะแล้วก็ ทำการโมแล้วเรียบร้อยขอให้พี่ไพ่ขึ้นให้ตรงนะคะโอเค มาดู energy กันค่ะพี่ไพ่คะ energy ชาวกอง2เป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ โอ้ Two of Cups นะคะ ไพ่สำหรับนี้น่ารักอ่ะ อิมชอบ ต่อมาค่ะ อ้าวใบนี้อยากออก เอาใบนี้ อ้าว มี2ใบ เอาใบนี้แล้วกัน โอ้ ควีนเหรียญค่ะ โอ้ energy ดีมากเลยคุณ ต่อมา The Moon โอเค อีกใบหนึ่งครับผม ชาวกองสองเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ 10ดาบนะคะ โอเค สำหรับชาวกองที่2นะคะ Energy ของชาวกอง2นะบางท่านคุณอาจจะเกิดในราศีมีนนะคะ ราศีมีนเนาะ เป็นพลังงานของThe Moon ขึ้นนะคะ สำหรับคุณที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2นะ คุณอาจจะเกิดในราศีมีนนะคะ เข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะ แต่ว่าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะ มิมองว่าช่วงที่ผ่านมาในบางท่านเนาะ คุณอาจจะมีการจบจากสถานการณ์บางอย่างนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความคิดความวิตกกังวลนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ดี หรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ดีนะคะ มันเป็นพลังงานของ The Moon ขึ้นเนาะ แบบคิดเยอะคิดมากนะคะ นะ แล้วก็คุณอาจจะได้จบจากสถานการณ์บางอย่างมานะคะ จบจากสถานการณ์บางอย่างมา หรือว่าในบางท่านเนี่ยอาจจะถ้ามองในแง่ของการงาน คุณอาจจะไม่ได้แบบว่าแบบอ๋อเพิ่งลาออกจากงานมาค่ะ หรือว่าอะไรนะ อาจจะมีปัญหา จุกจิกกวนใจให้คิดนิดหน่อยนะคะ หรือว่าในบางท่านตอนนี้ที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้นะ บางท่านเนี่ยมีอาการปวดหลังนะคะ เป็นไปได้เนาะ อาจจะเป็นแบบออฟฟิศซินโดรมนะคะ จะนั่งนานนะ นั่งหน้าคอมนานประมาณนี้นะคะ เป็นไปได้เนาะ เพราะเป็นพลังงานของ10ดาบขึ้นนะ ถ้าคุณไม่ได้แบบว่าจบจากงานเก่าแล้วก็ ไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะ หรือว่ากังวลนะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาชีวิตส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีในพลังงานของ บางท่านเนี่ย คุณได้มีการจบ จากที่ทำงานเดิม อาจจะจบจากงานเดิมแล้ว ตอนนี้เห็นเป็นไพ่2ถ้วยขึ้น คุณได้เจองานที่ชอบ คุณที่ถูกใจ งานที่คุณถูกใจแล้วแหละ นะคะ เป็นไพ่2ถ้วยขึ้นเนาะ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปหางานที่บริษัทใหม่หรอก คุณอาจจะเพิ่งมีการแบบว่าร่วมทุนลงทุน <laughs> ร่วมหุ้นลง อะไรคือร่วมหุ้นลงทุน ร่วมหุ้นลงทุน ร่วมหุ้นลงทุนนะ กับคนรู้ใจเป็นได้ อาจจะเป็น partner คุณ อาจจะเป็นหมายถึงแบบเพื่อนสนิทคุณนะ อาจจะเป็นญาติสนิทคุณ หรือว่าอาจจะเป็น คนที่เขาแบบว่าเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะแบบสนิทกันมากค่ะเราสามารถที่จะแบบว่าลงเงินด้วยกันได้ประมาณนี้นะคะ ลงเงินด้วยกันได้ประมาณนี้ แล้วก็ มีการร่วมทุนลงทุนกันอาจจะเปิดกิจการเล็กๆนะคะด้วยกันนะเป็นไปได้นะคะจะมีแบบร้านเสริมสวยเล็กๆ หรือร้านอาหารเล็กๆ ร้านกาแฟเล็กๆนะประมาณนี้นะคะ เปิดด้วยกันนะ แล้วก็ในบางท่านเนี่ยกิจการเนี่ยก็ไปได้ด้วยดีเลยนะคะเห็นเป็นพลังงานของควีน ถือเหรียญขึ้นนะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยเป็นพลังงานของควีนนั่งถือเหรียญนะกิจการเนี่ยก็ไปได้ดีเลยนะคะ ในบางท่านเนาะได้ทำงานที่ชอบด้วยเราทำงานกับคนที่ใช่ด้วยกับ partner ที่แบบว่ารู้ใจกันด้วยนะคะ แล้วก็นั่งถือเหรียญอยู่ก็คือ งานเงินก็คือถือว่าไปได้ดีเลยนะคะ เป็น energy ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้ว อันนี้ใช่ energy ตัวตนของคุณไหมคะ ชาวกองสองถ้าใช่ฟังต่อนะ เรามาถึงคำถามของคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ แล้วพี่ไพ่คะช่วงนี้ชาวกองสองเนี่ยมีใครแอบสนใจคุณอยู่บ้างไหมคะชาวกองที่สองค่ะ มีใครแอบสนใจคุณอยู่บ้างไหมคะ สองไม้เท้านะคะอะไรอีก โอ้10เหรียญ สองไม้เท้า10เหรียญ แล้วก็มี โอ้ the lover the lover the lover ต่อมา อีกใบหนึ่งค่ะ โอ้ สามเหรียญ โอเค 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 สำหรับชาวกองที่สองค่ะถามว่าช่วงนี้มีใครแอบสนใจคุณอยู่บ้างไหมคะยูมิว่ามีนะมันเป็นดูเป็นหน้าไพ่เป็นแบบไพ่บุคคลขึ้นหมดเลยนะคะไพ่บุคคลขึ้นหมดเลยนะในกรณีแรกคนที่เข้ามาสนใจคุณเนี่ยเห็นเป็นไพ่สองไม้เท้าขึ้นเขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคนทางไกลในที่ไม่เป็นว่าแบบอยู่คนละต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะต่างประเทศอาจจะหมายถึงคนในออนไลน์ก็เป็นได้นะเป็นพลังงานของสองไม้เท้าเป็นพลังงานของการสื่อสารนะมีคุณเล่นแบบ คุณชอบโพสต์รูปตัวเองในโซเชียลมีเดียไหมอาจจะแบบว่ามีคนแบบว่าเห็นรูปโปรไฟล์คุณแล้วเขาก็แบบ ชอบสนใจคุณนะคะเป็นไปได้นะในกรณีที่หนึ่งนะคะแล้วก็ไพ่อีก3ใบเนี่ย10เหรียญ The Lover แล้วก็ไพ่3 3เหรียญเนี่ยมองว่า เป็นไปได้ว่าเขาคนที่สนใจคุณเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันคุณนั่นแหละ ก็คือคนที่คุณเห็นเขาทุกวันนะคะเป็นไปได้เนาะสำหรับบางท่านที่ทำงาน ประจำนะบางงานประจำนะคะอาจจะแบบไปเจอลูกค้าหรือว่าเจอหัวหน้าเจอลูกน้องในทีมนะคะเป็นไปได้ว่าคนที่แอบสนใจคุณก็คือลูกน้องในทีมคุณนั่นแหละหรือว่าเพื่อนในทีมคุณนั่นแหละเพื่อนแผนกเดียวกันกับคุณนั่นแหละหรือบางท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงแบบว่าเจ้านายเลยก็เป็นได้เนาะเห็นเป็นพลังงานของ10เหรียญขึ้นเนาะอาจจะเป็นคนที่เขาตำแหน่งสูงๆกว่าคุณนะคะมีฐานะมั่นคงมีเงินพร้อมนะคะมีเงินพร้อมแล้วก็ในบางท่านเนี่ยเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะแบบว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในหัวข้อคลิปนี้นะไม่ได้แบบไปชู้สาวอะไรนะแค่แบบเราถามพี่ไพ่ว่าช่วงนี้มีใครสนใจเราบ้างไหมเขาอาจจะเอ็นดูคุณนะอาจจะเอ็นดูคุณประมาณนี้นะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะมันเป็นพลังงานอันนี้เป็นคลิปรวมเนาะไม่ใช่ คลิปดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะเนาะบางท่านก็อาจจะไม่ได้ทำงานประจำในบริษัทนี้ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอแบบเจ้านายที่เขาแบบว่าตำแหน่งสูงๆเป็น manager แล้วก็แบบมีครอบครัวมีลูกแล้วเนี่ยค่ะเป็นไปได้เนาะแล้วก็ดู คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเกิดในราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนมิถุนายนอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างกับคุณหรือเขาก็ได้อาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าคุณมาเข้ามาดูคลิปนี้ช่วงไหนนะคะแต่ว่า ถ้ายังไม่เคยเจอกันหรือยังไม่เคยคุยกันอาจจะเป็นไปได้ว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่เกิดในเดือนมิถุนายนหรือคุณไม่ได้เกิดเดือนมิถุนายนคุณกับเขาอาจจะได้แบบว่าเจอกันหรือเริ่มคุยกันเดือนมิถุนายนก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าในบางท่านเนี่ย เป็นคนทางไกลเนาะสมมติช่วงนี้อาจจะแบบว่าคุยกันอยู่ตอนนี้เขาอาจจะเจอคุณรูปโปรไฟล์คุณใช่ไหมเขาอาจจะสนใจส่งข้อความมาแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ plan เดือนมิถุนายนอาจจะมาหาคุณมาเจอตัวคุณก็เป็นได้เนาะในกรณีของคนที่เป็นแบบว่าทางไกลหรือออนไลน์หรือแบบต่างประเทศนะคะแบบว่าต้องเดินทางเนาะต้องใช้เวลานิดหนึ่งประมาณนี้นะคะแต่ว่าดูเป็นไปได้ว่าคนที่เขามาสนใจคุณเนี่ยเอาแน่นอนเนี่ยเขาต้องชอบคุณสิเนี่ยมันเป็น The Lover เนาะไพ่ของคนที่ถูกใจเนาะแล้วก็เป็นไปได้มากๆเลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ย นอกจากเขาจะถูกใจคุณแล้วเป็นไปได้ว่าถ้าคุณมีโอกาสได้คุยเนี่ยคุณก็ ถูกใจเขาด้วยเช่นเดียวกันเนาะมันเป็นพลังงานThe Lover ขึ้นนะคะแบบถูกใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยเห็นเป็นไพ่สองถ้วยขึ้นเนาะไพ่ตัวตนคุณใช่ไหมคะที่บอกว่าคุณอาจจะร่วมหุ้นลงทุนกับ partner เพื่อนที่สนิท แล้วก็พลังงานของสองถ้วยขึ้นเนี่ยเป็นไปได้นะคะว่า คนที่เขามาถูกใจคุณเนี่ยก็คือคนที่คุณทำงานกับเขานี่แหละนะคะร่วมมือทำงานด้วยกันนะคะกับเขาเป็นไปได้นะก็คือก็ทำงานด้วยกันทุกวันเนาะอย่างที่ยูมิบอกเนาะ มีอยู่ 2 กรณีนะสำหรับคนที่มาสนใจกอง2นะเป็นคนทางไกลออนไลน์นะคะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดอยู่แบบทางไกลนะคะเป็นไปได้แล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งก็คือคนที่คุณเจอเขาในชีวิตประจำวันนี่แหละนะคะเป็นคนที่เขากำลังสนใจชาวกองที่2อยู่นั่นเองนะคะว้าวไม่ใกล้ไม่ไกลนั่นเองนะคะ ก็ถ้ายังโสดสนิทอยู่นะคะต่างคนต่างไม่มีใครนะต่างคนต่างก็ถูกใจซึ่งกันและกันนะคะก็ ขอให้คุณทั้งสองนะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีความรักครั้งใหม่ที่ดีด้วยนะคะสำหรับชาวกองที่2นะดีใจด้วยนะคะชาวกอง2มีคนแอบสนใจคุณอยู่นะคะช่วงนี้ถ้าฟังแล้วใจฟูนะคะฟังแล้วพลังงานตรงนะคะก็มีฝากคอมเมนต์นะน้อมรับคำทำนายนะคะกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไม่มีเท่านี้ค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย